สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายการพุธเช้าข่าวสพทรายการที่นำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของโรงเรียนคุณครูและนักเรียนครับในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แบบส่งตรงถึงครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนครับและในวันนี้ครับเช่นเคยทุกท่านจะได้พบกับผมธีรรัตน์รัตนถาครับ
ค่ะและดิฉันเบญจมาศพยัคฆวงศ์นะคะ เราทั้งสองคนค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ ออกอากาศตั้งแต่เวลา 7:30 น.ไปจนถึงเวลา 8 นาฬิกาค่ะ
และในลำดับต่อไปนะครับขอเชิญทุกท่านรับชม VTR ดร.พิเศษชัยสุภาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งสาจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเป็น VTR ความร่วมมือของโรงเรียนกับชุมชนค่ะในการใช้พื้นที่ของโรงเรียนตากข้าวเปลือกของโรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็กจังหวัดนครราชสีมาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
ตลาดนัดนักเรียนนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย
เราทำร่วมกับชุมชน ให้ชุมชนเนี่ยได้มามีปฏิสัมพันธ์กับโรงเรียน
มีรายได้เลี้ยงครอบครัวค่ะ แล้วก็สอนให้เด็กเขารู้จากการค้าขาย
หนูได้เพื่อนๆ แล้วก็ได้ความรู้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของหนูได้ค่ะ
ครับผมชื่อนายพิเศษชัยสุภาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งสาครับก็หลายอย่างก็พยายามจะร่วมมือกับชุมชน แล้วก็คณะครูบุคลากรนะฮะช่วยกันพัฒนาอาชีพในโรงเรียนนะครับหลายอย่างที่ทำตอนนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่ไปทำมาหากินได้เลยทีเดียวเช่นพวกงานช่างนะครับพวกเสริมสวยตัดผม
ก็ในส่วนของ ปงสาบาร์เบอร์ช็อปร้านตัดผมจริงๆผมก็ไม่ได้มีฝีมือแต่เราก็พอรู้ว่าทรงนักเรียนหรือรองทรงต่ำรองทรงสูงประมาณไหนเราก็สามารถที่จะสอนเด็ก train เด็กได้ว่า แบบไหนที่ถูกระเบียบแบบไหนที่เหมาะสมแบบไหนที่สวยงามอะไรประมาณนี้ครับก็สอนเด็กเด็กก็ได้รับความรู้ในส่วนนี้แล้วก็สามารถที่จะสร้างอาชีพเล็กๆน้อยๆให้กับนักเรียนเพื่อที่จะให้เด็กได้สามารถที่จะฝึกทักษะอาชีพในการตัดผม
เรื่องของตลาดนัดนักเรียนนะ ให้เด็กได้ครูเนี่ยได้ร่วมมือกันร่วมกับชุมชนด้วย แล้วก็พอได้คิดได้ทำเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเนี่ยเราก็คิดต่อยอดไปถึงว่าก็ต้องขายเป็นด้วยนะครับ
ตลาดนัดนักเรียนนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเพราะว่านอกจากเด็กที่จะจัดเตรียมก่อนที่จะนำวัตถุดิบหรืออะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาในตลาดเนี่ยเด็กก็ได้รับการฝึกฝนแต่ละโครงการอย่างเช่นโครงการการปลูกพืชผักทางเกษตรโครงการทำขนมโครงการขายของหรืออะไรต่างๆที่เราเห็นในโรงเรียนเนี่ยมันทำให้เด็กได้ฝึกทักษะอาชีพและที่สำคัญเนี่ยเด็กก็สามารถที่จะเอาผลผลิตในส่วนนี้นำมาขายเพื่อได้เป็นรายได้ให้กับตัวเรา
หนูได้ ขายไส้กรอกมหัศจรรย์ค่ะ แล้วก็เคยอยู่กิจกรรมชุมนุมกาแฟสดด้วยค่ะ ที่หนูได้ทำกิจกรรมตลาดนัดนักเรียนนะคะ หนูได้เพื่อนๆ แล้วก็ได้ความรู้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของหนูได้ค่ะ
ที่สำคัญนอกจากนั้นก็คือเราทำร่วมกับชุมชน ให้ชุมชนเนี่ยได้มามีปฏิสัมพันธ์กับโรงเรียนในตลาดเดียวกันเลย
ผอ.มีส่วนร่วมมากค่ะ ตั้งร้านค้าชุมชน มาพัฒนาโรงเรียน มีรายได้เลี้ยงครอบครัวค่ะ แล้วก็สอนให้เด็กเขารู้จากการค้าขาย
นักเรียนได้ประสบการณ์ตรงจากการได้ทำงาน ได้เกิดความภาคภูมิใจที่สำคัญก็คือนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นนักเรียนที่ได้รับงบประมาณได้เงินทุนจากกองทุนกสศด้วยเนี่ยนะครับ ก็เกิดอาชีพขึ้นแล้วมีรายได้ระหว่างเรียน อาจจะบางกิจกรรมบางโครงการมีรายได้ไม่มากนะแต่ก็คือนั่นคือเป็นรายได้แล้วก็เป็นผมคิดว่าเป็นความภาคภูมิใจหนึ่งของเด็กนะตอนเราเป็นเด็กในเวลาเราหารายได้เนี่ยมันจะมากหรือน้อยเราก็ภูมิใจครับจากที่เราได้ทำจริงด้วยตัวเองอย่างนี้ครับ
โรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลหินดาด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 โรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็ก เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ติดชุมชน กิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นภายในโรงเรียน จะได้รับการสนับสนุนจากชุมชนและวัดท่าขี้เหล็กเสมอมา ขณะนี้อยู่ในฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตของเกษตรกรในชุมชน ทางที่ว่าการอำเภอด่านขุนทด โดยนายไพฑูรย์ มหาชื่นใจ นายอำเภอด่านขุนทด ขอความอนุเคราะห์หัวหน้าส่วนราชการ ทุกส่วนราชการ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 โดยดร.สมเกียรติ ชิดไทยสงฆ์ แจ้งมายังโรงเรียนว่า ด้วยปัจจุบันเกษตรกรได้ทยอยเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตร โดยเฉพาะข้าวเปลือก แล้วนำมาตากเพื่อเก็บรักษาคุณภาพข้าว ตามสถานที่ต่างๆในหมู่บ้าน ซึ่งบางพื้นที่สำหรับใช้ตากข้าวไม่เพียงพอ และพบว่าเกษตรกรบางราย มีการนำข้าวเปลือกตากตามที่สาธารณะ ซึ่งอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุ หรือทำให้ประชาชนผู้สัญจรผ่านเส้นทางดังกล่าว ได้รับความเดือดร้อน ทางโรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็ก ได้เห็นความสำคัญและความปลอดภัยของเกษตรกรในชุมชน จึงสนับสนุนให้เกษตรกรใช้พื้นที่ของโรงเรียนในการตากข้าวเปลือก เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2563 ดร.ปฐมเกียรติ ชัยคำ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 และคณะ ออกเดินทางตรวจเยี่ยมเกษตรกรตากข้าว เพื่อรักษาคุณภาพข้าว และร่วมต้อนรับการเดินทางตรวจราชการของคณะตรวจราชการพื้นที่อำเภอด่านขุนทด โดยนายชรินทร์ ทองสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา และนายไพฑูรย์ มหาชื่นใจ นายอำเภอด่านขุนทด ณ โรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็ก ตำบลหินดาด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายเกษม นิกขุนทด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็ก และพี่น้องเกษตรกรร่วมให้การต้อนรับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องชุมชนชาวบ้านท่าขี้เหล็กทั้งสองหมู่บ้านนะครับกับผมนายเกษมนิกขุนทศผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็กตำบลหินดาดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5ครับวันนี้มีตัวแทนลูกๆจากโรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็กนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่เท่าไหร่ครับ 3 ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3วันนี้จะมาศึกษาเรียนรู้กับพี่น้องชุมชนนะครับในฐานะที่ผมเป็นผู้บริหารโรงเรียนนะครับก็ได้รับหนังสือจาก สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5ในเรื่องของการ ให้ผลผลิต ทางการเกษตรของชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านเพื่อจะอำนวยความสะดวกนะครับโดยเฉพาะการคมนาคมการจราจรนะครับก็ได้มีข่าวบางจังหวัดนะครับได้เกิดอุบัติเหตุก็คือเอาข้าวเปลือกไปตากที่ถนนต่างๆนะครับก็การจราจรก็เกิดอุบัติเหตุนะ วันนี้นะครับแล้วก็ที่ผ่านมานะครับก็ได้รับ ความกรุณาจากผู้ปกครองจากชุมชนนะครับ หลังจากที่ผู้ปกครองได้ตากข้าวเปลือกท่านก็มี บุญกุศลก็คือมอบข้าวเปลือกให้กับทางโรงเรียนเพื่อเป็น อาหารกลางวันนะครับดังนั้นวันนี้ผมเองก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องชุมชนนะครับถือว่าเราได้มีส่วนร่วมนะครับอยากจะถามพี่น้องชุมชนว่ามีความรู้สึกยังไงครับมาตากข้าวที่ โรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็กครับ สะดวกแล้วอะไรอีกครับ เป็นยังไงครับปลอดภัยแสงสว่างเป็นยังไงครับ
มันไม่เก่งเท่าไหร่ค่ะ
แสงสว่างก็จะพยายามที่จะหาโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะวันนี้ก็มีโซลาร์เซลล์มา สี่พื้นที่สี่จุดนะครับลูกๆอยากจะถามอะไรกับคุณป้า มี
ทำไมต้องตากข้าว
ทำไมต้องตากข้าวครับ
เพราะว่ามันมีความชื้นเยอะค่ะต้องตากให้แห้งก่อนถึงเก็บได้ค่ะ
อะไรอีกครับ
ตากกี่วันคะถึงจะแห้ง
3 วันค่ะถึง 5 วันค่ะ
ใช้เวลากี่วันถึงจะเกี่ยวข้าว
ประมาณ 3 เดือนหรือนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็เห็นบรรยากาศก็ต้อง มีอะไรก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ ถือว่านะครับกิจกรรมนี้เราก็มีส่วนร่วมให้กับชุมชนแล้วก็ อย่างน้อยคือผมเองก็ไม่ทิ้งชุมชนแล้วก็ชุมชนก็อย่าทิ้งผมครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ทำแบบนี้ทำอะไรครับ
เพิ่นเอิ้นว่าโจกเขา ใส่เศษเข้าไป ดอกหญ้ามันออกจากเขาให้เขาสะอาด เวลาเขาไปเพาะปลูกจะได้บ่มีดอกหญ้า
อันนี้ตากเสร็จแล้วใช่ไหมคะถึงเอาใส่
ครับตากเสร็จแล้วจะเก็บขึ้นยุ้ง
ยุ้งคืออะไรคะ
ยุ้งภาษาอีสานเอิ้นเหล้าภาษาบ้านเฮาเนี่ยเอิ้นเหล้า แต่ว่าภาษาภาคกลางเนี่ยเอิ้นยุ้ง หรือว่าฉางที่เขา ชาวนาเอาเก็บเขาไว้ให้ไว้แต่กินโดนๆจนครบปีนะ
ทางโรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองนักเรียนและเกษตรกรในชุมชน มอบข้าวเปลือกให้ทางโรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็ก เพื่อใช้ในกิจกรรมโครงการอาหารกลางวันของนักเรียน ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ VTR ของโรงเรียนบ้านโป่งสาครับน้องแอร์ครับ
ค่ะ
โดยท่านดรพิเศษชัยสุภานะครับผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับได้จัดกิจกรรมตลาดนัดนักเรียนนะครับโดยทำร่วมกับชุมชนครับน้องแอร์ครับทำให้น้องๆนักเรียนครับได้ฝึกทักษะอาชีพ
ค่ะ
นักเรียนได้ประสบการณ์ตรงจากที่ได้ทำงานนะครับและก็ที่สำคัญนะครับนักเรียนส่วนใหญ่นะครับได้รับงบประมาณจากเงินกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศครับ
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะเป็น VTR ของโรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็กค่ะพี่มีนทางโรงเรียนนะคะได้จัดกิจกรรมความร่วมมือของโรงเรียนกับชุมชนค่ะโดยการใช้พื้นที่ในโรงเรียนค่ะพี่มีนตากข้าวนะคะทางชุมชนค่ะก็ได้แบ่งข้าวเปลือกนะคะพี่มีนไว้เข้ากับโครงการอาหารกลางวันให้กับโรงเรียนอีกด้วยค่ะ
ครับ ใช่ครับ